สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมนานะแล้วก็สมาชิกเพื่อนๆช่องแล้วก็ตกปลาทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาคุยกันนะครับผม เกี่ยวกับคัน UL นะครับผมที่ สามารถเล่นได้ครอบคลุมนะครับผม โอเค แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม เป็นตัวที่สามารถเอาไป ปรับตัวช่วยในการเลือกกันได้นะครับผม ผมมียกตัวอย่างมาให้3คันนะครับผมที่ผม เล่นมาแล้วมันก็โอเคอยู่นะครับผมก็ผ่านเลยแหละเล่นดีเซนโอเคนะผม แล้วที่เราเล่นงานพวกอาจิอะไรพวกนี้นะผมที่เล่นได้แค่โลอาจิตกหมึกอะไรก็แล้วแต่นะผม แบบ 3 in 1 อะไรพวกนี้ครับผมคัน 3 in 1 เลยนะผมก็แนะนำนะผมคัน3ประเภทนี้นะผม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะผมก็ฝากกดไลค์นะผมแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับผมโอเค แล้วก็ในวันนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น เชิญชมหลัง intro ครับ โอเคครับงั้นก็กลับกันมาแล้วนะครับผมเข้ามาสู่ประเด็นกันดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับผมก็ เราจะมา ให้ดูกัน แต่ก่อนจะเข้าเรื่อง ขอ นำเสนอนิดหนึ่งนะครับผมเป็นกิจกรรมดีๆที่ผมจัดขึ้นมาเอาขึ้นได้ โอเคครับ มันคือกิจกรรมแจกรอกนะครับผม DAIWA RX LT 2020 นะครับผม ใครที่สนใจจะร่วมกิจกรรมรับรอกฟรีนะครับผมมีโอกาสรับรอกฟรีก็นะครับผมอันดับแรกผมกด Subscribe ก่อนเลยแล้วก็อย่าลืมนะผม คลิกลิงก์ข้างใต้คลิปนะครับผม มันจะมีลิงก์อยู่เพื่อไปที่เพจของผมนะผมแล้วก็ ทำการคอมเมนต์ลงข้างใต้ลิงก์อันนั้นเลยนะผมแล้วผมจะเข้าไปให้เลขเองนะครับผมว่าคุณได้เลขอะไรอันดับที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับ กลับเข้าประเด็นกันดีกว่าโอเค คัน UL เนี่ย มันเป็นคันผมว่าเวทก็ไม่ เข้าขั้น UL ผมเพราะว่าคัน UL เนี่ย คัน UL แท้ๆแล้วผมก็ต้องเป็นเวทประมาณ 1-3 แล้วก็พวก 2-4 ที่ไม่เกิน6 ปอนด์นะครับผม โอเคแต่มันก็เป็นคันที่ว่าเล่นครอบคลุมครับเล่นได้ทั้งงานแบบเกือบจะไปกลางๆแล้วก็เกือบจะเบาก็คือเล่นได้หมดคือ3ระยะเลยนะครับผมโอเคไปลุยกันที่ตัวแรกกันดีกว่าครับไป คันแรกที่ผม นำเสนอนะครับผมเป็นคัน ของ Ocean นะผม Ocean 7 Ocean 7ครับผม โอเค คันนี้นะครับผมเป็นคัน 4-6 นะครับผม คันนี้จัดอยู่ในเวท UL นะครับผม คันเนี้ย ผมค่อนข้าง เล่นแล้วพอใจในผลงานนะ คันเนี้ย action นะครับผม action คันนะครับผม ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับผม ปลายเนี่ยอ่อน คือดีเลยนะครับผมดี sense โอเคเลย ด้ามจับ ถาดมือผมเป็นด้าม ก๊อกนะ ด้ามก๊อก ตูดก็ไม่สั้นมากนะครับผม โอเค คันแรกผม งบประมาณที่ต้องใช้ผมอยู่พันกลางๆนะครับผมไม่แน่แล้วแต่ร้านนะผมไม่สามารถระบุราคาได้นะ แล้วแต่ร้านเลยนะครับผม ไกด์ประมาณนี้นะผมคันนี้คัน2ท่อนนะ คัน2ท่อนครับผม สะดวกต่อการพกนะครับผม ก็ ผ่านครับคันนี้ใช้ดีนะผม งบพันนิดๆนะผมจัดตัวนี้ได้เลยนะผมใครชอบดีไซน์นะผม ก็ ลองดูครับผมโอเค ไปที่ตัวต่อไปกันที่ผม ใช้เล่น คลิปใหญ่นะคลิปที่ ได้ปลา4กิโลกว่าๆนะครับผม คันนี้น้ำหนักเบากว่าคันของโอเชียนนะครับผมด้วยน้ำหนักมือนะผมด้ามสั้นด้ามดีครับผม ที่จับทรงนี้ครับผมของเป็นคันคุยยิงครับผม คุยยิง ทีตัน นะครับผม เวท 3-8 นะครับผม 3-8 นะ โอเค 3-8 ด้ามจับนี้พอดีมือฝ่ามือผมเลยนะ ไกด์ก็ทรงนี้นะผม ทรงนี้เลยนะ คันนี้ก็เป็นคัน2ท่อนตามเคยนะผม ใช่ คัน2ท่อนตามเคยนะ เพราะว่าเน้นเอาขึ้นรถง่ายครับผม รถง่ายเก็บสะดวกครับผม เคลื่อนย้ายง่ายออกหมายง่าย อันนี้เป็นคันที่ส่วนใหญ่เอาไว้ออกหมาย ที่ไม่ต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์นะผมก็เป็นใช้รถยนต์ไปแทนนะมันค่อนข้างไกลนะผม นี่เลยครับผม อันนี้เลยงบ เกือบ 2,000 ครับ เป็นไกด์ฟูจินะตัวนี้ไกด์ฟูจิ น้ำหนักดีเซนส์ดีเหนียวมาก คันเหนียวนะผม ใครชอบคันนี้เนี่ยผมก็หาซื้อกันได้นะครับมีขายทั่วไปนะครับผม โอเค 2,000 ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ไปกันที่ตัวสุดท้ายผมเป็นคันที่ผมใช้น้อยมาก ที่ใช้น้อยไม่ใช่ว่าอะไรนะมันเป็นหมายในที่ผมใช้แบบ ไปใกล้ๆ แต่คันนี้ผมค่อนข้างเชียร์แหละ ใครมองเล็งลิโตะอยู่นะครับผม ผมว่าคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับผม มันแล้วแต่คนนะผมว่าน่าจะดีกว่าลิโตะนะ ลิโตะมันจะกระด้างมันจะแข็งกว่าเวทจริงนะ ส่วนอันนี้ผมว่าดี เป็นคัน ของปริ้นนะครับผม ดีเลกนะครับผม คันดีเลกนะเวท 3-8 นะผม เป็นแบงค์เอ็กคอร์นะผมเป็นลายเอ็กคอร์ลายถัก นะครับผม โอเคเป็นคัน UL 6 ฟุต 7 นะทั้งหมดเนี่ย6 ฟุต 7 6 ฟุต 8หมดเลยนะผมคันที่ผมเลือกใช้นะผม เป็นเวทกลางๆนะผมใช้ตี ค่อนข้างดีเลยนะ sense โอเคเล่นแคโรเลิศแต่ปลายเนี่ย นะผมขอติปลายหน่อยปลายเนี่ยถ้าเทียบกับใครสนใจคันโอเชียนนะครับผม ปลายของโอเชียนเนี่ยมันจะเรียวกว่าและเล็กกว่านะครับผมถ้าใครลองดูดีๆนะผม ครับ ปลายโอเชียนฝั่งนี้ปลายโอเชียนฝั่งนี้ดีเลกนะครับผม โอเชียนจะเล็กกว่าผม โอเชียนเนี่ยจะ sense ดีกว่า คันจะ sense ทึบกว่านะผมแต่เล่นแคโรได้ไม่ผิดหวังครับไกด์ทรงเทครับผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไกด์ฟูจิปะ แป๊บนะครับผมไม่ได้ ดูนานนะ ผมขอไม่จำไม่ได้นะผม จำไม่ได้ว่าใช่ฟูจิหรือเปล่า โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมด้ามทรงเดียวกับของนี่เลยครับโอเชียนนะครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม คันดิเลกนะครับผม น้ำหนักเหยื่อนะผมอ้อลืมบอกน้ำหนักเหยื่อน้ำหนักเหยื่ออยู่ที่2-10ทุกคันเลยนะผม ใช้ได้หมดเลยนะครับ2-10นี่เป็นคันผมว่าผมตีให้ประมาณเวท L นะผมไม่ถึง UL นะ ก็ใครสนใจคันไหนนะผมไปช่วยเป็นตัวเลือกนะ ไกด์แต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าจะให้ผมบอกว่าเลือกตัวไหนดี คนที่ คันเนี้ยจะแข่งกับเวทจริงหน่อยหนึ่ง ถ้าใครไม่ต้องการคันอ่อนมากนะ ผมเชียร์คันนี้ แต่ในเวท3-8นะ คันนี้จะไม่อ่อนมาก ผมเชียร์คันนี้ ไม่เน้น sense ดีนะเล่นแคโรหรือไปตีปลาอะไรอย่างเงี้ยปลากระพงนะ คันนี้ผมเชียร์เลยนะ แล้วก็ ถ้าสำหรับคันนี้นะผมเล่นได้ผมจัดให้อยู่ในเวท UL นะเพราะอ่อน อ่อนครับผมปลายเล็กเรียว sense ดีคันโอเชียน sense ดีครับผม คันนี้เน้นเบาเบาที่สุด พี่แกเบาจริงใครชอบคันเบาๆคันนี้เลย เหนียว เหนียว เหนียวเหนียวเบาคันนี้ ชอบแบบ กลางๆครับผมผมให้มันกลางๆในระหว่างคันนี้กับ ของโอเชียนนะผมเป็นคันนี้ กลางๆแต่เหนียวอันนี้เหนียวแน่ๆเหนียว โอเคมาที่คันนี้ อันนี้ งานครอบคลุมดีเซนไวคันนี้เลยโอเชียน นะครับผมอ๋อลืมบอก คันของดิเลกเนี่ยงบอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับผมก็แล้วแต่ร้านนะใครชอบก็ไปหากันได้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้เป็นคันแนะนำคัน UL นะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับผมเป็นการวิจารณ์ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครสนใจหรือว่าชอบแบบไหนก็ ลองคอมเมนต์กันได้นะครับว่าคันนี้มันเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้อย่างนี้ดีอันนี้ไม่ดีโอเคครับผมรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะตอบคอมเมนต์ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมจนถึงตอนนี้ครับผม ก็ ขอบคุณนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ